กับผมก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่างชาติรถซิ่งครับวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับนี่มา ขยายปากครับ อันนี้ก็แต่ง ปากเดิมแต่งครบเซตไปแล้วครับแต่ว่ามันคล่องมากแล้วมันก็ อยากได้ ปากกว้างครับ แบบนี้นะครับ ถ้าแต่งปากเดิมแต่งเต็มครับมันก็จะดันได้จนมิดไม้นะครับมิด control ครับ เพราะมันตันครับมันตันก็อยากได้ปากกว้างครับ นี่ทำกับผมไป3 ปีแล้วครับ ก็ ทีนี้จะเอามาขยายปากครับอันนี้เป็นรถลูกค้าเก่า บอกให้ยกแค่กว้างๆนะ
อ๋อยกกว้าง
ก็คันนี้ก็ทำไปแล้วครับ
เดี๋ยวช่างเขาถอดจังหน่อย
สายพานล่องคู่ครับนี่ครับ โอ้ไม่ชัดเลย
ตู้แอร์ครับตู้แอร์แต่ตอนนี้ไม่มีแอร์มีพัดลม <laughs> มีพัดลมติดพัดลมก่อน
อันนี้ทำไป3 ปีแล้วครับตอนนี้
แห้ง
นี่ครับเป็นเกียวดันนะครับ เป็นสเปคเก่าครับ
เดี๋ยวดันช่างแม็กนะครับ
ต่อตัวนี้เป็นปาก95ครับถ้าใดสนใจก็ อันนี้ จะขายขาดหรือจะเทิร์นก็ได้ครับตัวนี้เดี๋ยวผมกำลังปรับสภาพครับตัวนี้ก็จะทำเป็นปากซิ่งเลยครับ เพราะว่าตัวนี้มันพังหมดแล้วครับก็ ตัดทำปากซิ่งไปเลยครับ ส่วนลำนี้ครับ ก็ยัง กำลังประกอบครับวันนี้ก็ขยายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ105นะครับตัวนี้ลำนี้
ยกมันนี่ขึ้นมา ฮะยกกลางขึ้นมา
ตอนนี้ก็ปาก3 เมตรนะครับนี่ ก็กว้างมากเลยครับเลยฝั่งนี้ก็เลย ตัวรถฝั่งนี้ก็เลยครับ อันนี้เลยเยอะเลยครับฝั่งนี้เลยประมาณ70 เซนครับเลยแท็ก ดูแล้วเลยประมาณ70นะครับ น่าจะ70นะ80ครับ70 80ครับฝั่งนี้เลย80ครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะเลยประมาณ20-30นี่นะครับฝั่งนี้เลยแท็ก 20-30 เซนนะครับ ครับสเปคนี้ก็ ผมทำเป็นขั้นแรกเลยครับเนี่ย
แล้วไปทัวร์อะไรมึงก้าวบอกนะสัส
เอ๊ะ
ก็หรือ
นี่ครับ
โอ้ยเดี๋ยวไปก็
ก็ ราวนิ้วโน้มก็สร้างใหม่ทั้งหมดครับนี่ครับ ราวนิ้วโน้มตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานสร้างของผมนะครับตัวนี้เป็น ราว105นะครับตัวนี้งานสร้างใครสนใจก็สั่งได้ครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของครับชุดนี้ยังไม่มีเจ้าของ แต่ตัวนี้จะเอาใส่คันนี้ครับเนี่ยจะเอาใส่ปาก3 เมตรครับนี่ ราวมันจะยาวกว่าครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นบูตตันนะครับตัวนี้เป็นบูตตัน แบบนี้ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเหล็กกึ่งตันนะครับแบบนี้ครับ สวยๆเนียนๆครับตัวนี้ เหมือนของศูนย์นะครับ เพราะว่าก็ ทำเหมือนของศูนย์ทุกอย่างนะครับนี่แต่จะดีกว่าตรงที่ตรงนี้เป็นเหล็กตันนะครับ ตรงนี้เป็นเหล็กตัน ครับตรงนี้ก็ตันครับนี่ทั้งหัวทั้งท้ายทั้งตรงกลางด้วยครับ นี่ครับ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นบูตันนะครับนี่ตันเลยครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้ก็ตันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ตันๆแบบนี้ครับ ก็ จะไม่ขาดไม่พังครับตัวนี้ ส่วนทาง ลำนี้ก็ เป็น งานดิบครับตัวนี้ก็หนวดกุ้งของลูกค้าตัวเดิมครับ ผมก็ตัวนี้ตัวเก่าครับก็มีหนวดกุ้งตัวเก่าเอาใส่ครับ ข้างหลังครับ หัวจรวด ก็หัวจรวดเดิมครับ ผมก็ถอดใส่ให้ลูกค้าคืนครับนี่ เป็นงานหยิบนะครับตอนนี้ได้มาแบบนี้ก็ เดี๋ยวจะส่งงานแบบนี้ครับ ส่วน สีนะครับงานสี จะเป็นด้านหน้านะครับ ลำด้านหน้านะครับงานสีจะเป็นคันนี้นะครับ นี่ครับงานสีจะเป็นคันนี้ ก็กำลังประกอบอยู่ครับตอนนี้ ใกล้จะได้ส่งงานแล้วครับ ตอนนี้หัวจรวด เป็นแมงป่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆครับ ตรงนะครับเล็งดูครับ โอ้ ไม่โฟกัสเลย ก็ตรงอยู่ครับ ได้คันน็อตยังไม่เสร็จนะครับเลย นี่ก็เกี่ยวดัน ตัวนี้จะเป็นสเปคใหม่อีกนะครับก็คือจะเป็นลูก2มิลนะครับ ลูก2มิลนะแปน6มิลนะครับตัวนี้ครับ ก็ รู้สึกว่าสแตนเลส 1.5 มิลมันจะตกสเปคไปนะครับก็เลย อัพมาเป็น2มิลนะครับ เหมือนมัน ไม่เหนียวเหมือนแต่ก่อนนะครับสแตนเลสตัวนี้มันจะ ฉีกไวครับตัว 1.5 ล็อตหลังๆมาครับก็เลยอัพให้ลูกค้าแบบปีนี้เพิ่มราคาจากเดิมอีก500ครับ ครับแต่ว่าต้นทุนที่เพิ่มมาก็ประมาณเกือบพันนะครับ ไม่เป็นไรครับคืนกำไรให้ลูกค้าไปครับวันนี้ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับเกียวดันครับ ลูกค่อนข้าง ใหญ่นะครับ ตัวนี้ ส่วนทางด้านในเครื่องกลึงกำลังทำงานก็จะเป็น บุตตันนะครับบุตตัน อันนี้ก็เป็นบูชตันกำลังกลึงอยู่ครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับบูชตัน บูชตันบูชตันนะครับ ตอนนี้ใส่หัว อีกด้านหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ใส่อีกด้านหนึ่งครับ ก็จะยาวๆอย่างนี้ครับ สนใจก็สั่งได้ครับ สนใจแบบไหนก็สั่งมาได้ครับ ตัวนี้ มูเล่ลองคู่ มูเล่ลองคู่มูเล่ลองคู่ มูเล่ลองคู่นะครับ ส่วน งานมูเล่ลองคู่ก็ อยู่นี่ครับ พ่นสีเสร็จแล้วครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของครับใครสนใจก็ สั่งได้ครับตัวนี้ มีของพร้อมส่งครับตัวนี้ ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
คอนเสิร์ตน้ำโขงน้ำท่วมครับ